สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ น้ำมันร่วง สองเปอร์เซ็นต์ รับข่าวมหาอำนาจเร่งเจรจานิวเคลียร์กับอิหร่านเข้าสู่ขั้นตอนท้ายๆ ขณะสถานการณ์ตึงเครียดรัสเซียยูเครนจบไม่จริง ยังคงหนุนราคาพลังงาน ดัชนีดาวโจนส์ลบวันเดียวหนักสุดในปีนี้ท่ามกลางความกังวลปัจจัยเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ ประธานเฟดเซนต์หลุยส์คุณเจมส์บูลาร์ดออกมาขยี้ประเด็นเงินเฟ้อไม่หยุดหย่อน โดยกระตุ้นพลพรรค เอฟ โอ เอ็ม ซี ให้รีบขึ้นดอกเบี้ยก่อนถึงจุดที่จะคุมระดับราคาไว้ไม่อยู่ ยู เอส Treasury Yield Curve ราบลงเพียงเล็กน้อย แต่สัญญาณ Policy Mistakes ดังสนั่นอีกครั้งในความคาดหวังเงินเฟ้อระยะยาว five year five year forward inflation expectation ปรับตัวลง สอง วันจนปิดต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะ สภาวะทางการเงินหรือ Financial Conditions ตึงตัวต่อเนื่อง ขณะราคาตลาดดูเหมือนซึมซับความคาดหวังนโยบายเข้มงวดของเฟดตามคำกล่าวย้ำๆของคุณโบลาร์ดไปมากแล้ว เห็นได้จากการปรับเพิ่มประมาณการจำนวนครั้งที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยปีนี้ โดยบรรดาสำนักใหญ่ๆเป็น หกถึงเจ็ด ครั้ง เราจึงคาดหวังการฟื้นตัวของตลาดหุ้นเป็นการทั่วไปในลักษณะ Relief Rally เร็วๆนี้ ซึ่งอาจเกิดก่อนประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี สิบห้าถึงสิบหก มีนาคมด้วยซ้ำค่ะ ข่าวล่าเข้ามากระชากหุ้นขึ้นว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ รับนัดประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซีย ปลายสัปดาห์หน้า ภายใต้เงื่อนไขคือ รัสเซียไม่รุกรานยูเครนจนกว่าจะถึงวันนัดหมาย นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อว่าธนาคารกลางหลักๆนำโดยเฟดน่าจะ live with inflation ใช้ชีวิตอยู่กับสภาวะเงินเฟ้อสูงยาวนาน โดยปรับนโยบายเข้มงวดเพียงเพื่อไม่ให้ระดับราคาพุ่งกระจายไร้ผู้ดูแล แต่ต้องไม่ถึงกับพังเศรษฐกิจ เพราะหนี้สาธารณะสูงขึ้นมากหลังโควิด ถ้าเศรษฐกิจพังก็เก็บภาษีได้น้อยจนไม่พอจ่ายดอกเบี้ย สุดท้ายอาจต้องลดดอกเบี้ยกลับมาลงมาเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และปั๊ม คิว อี พิมพ์เงินหนักกว่าเดิมเพื่อนำไปจ่ายหนี้ค่ะ ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์กดดันบรรยากาศการลงทุนแม้หลายกองทุนหุ้นมีอัพไซด์สูง หากเหตุการณ์คลี่คลาย ทว่าบอกยากว่าเมื่อใด เรายังคงยึดกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์เป็นหลัก โดย เค ที Oil เค ที Energy โอกาสเปิดอีกครั้งหลังราคาน้ำมันย่อลง น่าสนใจซื้อเพิ่มเช่นเดียวกันค่ะกับ เค ที Mining ขณะที่ เค ที Gold ควรมีไว้กระจายความเสี่ยง มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดห้าแปด จุด บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นได้ดี ระหว่างวันทำนิวไฮในรอบ สอง ปี หก เดือน ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปดจุดห้าห้า จุด รับเม็ดเงินไหลเข้าต่อเนื่อง และคลายกังวลหลังรายงานเฟดระบุไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรง อีกทั้งสถานการณ์ความตึงเครียดรัสเซียยูเครนคลี่คลาย ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสี่ สองเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสองบาทสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปิดตลาดแข็งค่าสุดในรอบ แปด เดือน โดยเป็นการแข็งค่าสวนตลาด เนื่องจากสกุลเงินอื่นในภูมิภาคส่วนมากจะไปในทิศทางที่อ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ส่วนในฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลว่ารัสเซียอาจบุกยูเครน ตลอดจนผลกระทบของเรื่องดังกล่าวที่อาจเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจโลก นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสองจุดแปดเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อยค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางจีนอาจเดินหน้าผ่อนคลายนโยบายการเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ หลังจากตัวเลขเงินเฟ้อของจีนชะลอตัวลงในเดือนมกราคมเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์สี่ จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์หกสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า หกร้อย จุดในวันพฤหัส ขณะที่ NASDAQ ดิ่งลงในวันเดียวกันรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ปีนี้ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน หลังจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐยืนยันว่ารัสเซียพร้อมที่จะบุกโจมตียูเครนทุกขณะ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสองจุดศูนย์สาม จุด ลบ หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบจุดสองหก จุด ลบ สองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบหกจุดเจ็ดสอง จุด ลบ สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงค่ะ ขณะที่นักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดทางการเมืองในยุโรปตะวันออก และจับตาการรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันเก้าร้อยสี่สิบหกจุดแปดสอง จุด ลบ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกสาม จุด ลบ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนพากันเข้าซื้อดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ในยูเครน ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลง สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปิดที่ เก้าสิบเอ็ดดอลลาร์เจ็ดสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล หลังมีสัญญาณบ่งชี้ถึงความคืบหน้าในการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่าน ซึ่งอาจปูทางให้อิหร่านกลับมาส่งออกน้ำมันสู่ตลาดโลก ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบสองดอลลาร์เก้าสิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ในวันพฤหัสค่ะ เนื่องจากสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน และข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐ เป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายนบวกขึ้นมา หนึ่งจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ